สวัสดีครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ แปด ตุลาคมพี่น้องนะเจอกันอีกเหมือนเดิมพี่น้องครับ เปลี่ยนมุมมาฝั่งนี้พี่น้องนะครับ เจอกันวันนี้พี่น้องครับจะพาพี่น้อง เอฟ ซี มาดู รากตะขาบนะครับ ชวนชมรากตะขาบพี่น้องนะครับ <coughs> เวลาเราทำรากตะขาบพี่น้องครับเมื่อเราชอบรากตะขาบนะครับ เราจะทำมันทรงไหนดีนะครับพี่น้องครับ ทรงไหนมันประหยัดดีทรงไหนมันสวยทรงไหนมันคุ้มค่าดีพี่น้องครับนะ โดยส่วนตัวนะครับพี่น้องครับ วันนี้จะพามาดูรากตะขาบกันนะครับ ถ้าเราทำรากตะขาบพี่น้องครับ ระหว่างรากแผ่ออกรอบข้าง หรือราก แนวดิ่งตรง อันไหนมันดูดีกว่ากันนะครับ ถ้าเป็นส่วนตัวของผมนะครับพี่น้องครับเรื่องของการประหยัดกระถางนะครับ ก็ต้องยกให้ชวนชมรากตะขาบ เป็นแนวดิ่งลงตรงแบบนี้นะครับพี่น้องครับ ส่วนแนวแผ่ออกมาพี่น้องครับ เมื่อเราปลูกชวนชมได้กระถางประมาณสิบนิ้วสิบสองนิ้วนะครับ เราจะต้องใช้กระถางที่ใหญ่ขึ้นนะครับพี่น้องครับ ชวนชมรากตะขาบต้นนั้นพี่น้องครับจะต้อง ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับสำหรับกระถาง อันนี้ก็ มันก็จะสิ้นเปลืองเรื่องของกระถางนะครับพี่น้อง อย่างชวนชมผมพี่น้องครับ <coughs> สิบสองนิ้วนะครับ ผมทำรากตะขาบกระถางสิบสองนิ้วพี่น้องครับ ถ้าผมอยากให้มันสวยนะครับผมจะต้องใช้กระถางประมาณ สามสิบเซนนะครับ สามสิบขึ้นไปเลยนะครับพี่น้องครับ ไม่สามารถที่จะใช้สิบสองได้แล้วนะครับ <coughs> เพราะว่ามันเป็นราก แนวแผ่ออกด้านข้างนะครับ มันสิ้นเปลืองกระถางนะครับสำหรับ พี่น้องท่านไหนที่เลี้ยงชมชม แล้วจะต้องไปหาซื้อกระถางนะครับ ถ้าพี่น้องปั้นกระถางเป็นพี่น้องครับอันนี้ก็ไม่ต้องสนใจนะครับ แผ่ออกรอบข้างมันก็จะดูสวยงามพี่น้องนะครับเหมือนมือเราพี่น้องครับแผ่ออกมาแบบนี้นะครับ มันก็จะดูสวยงามนะครับ แต่ส่วนตัวพี่น้องครับ ผมชอบรากตะขาบแนวดิ่งตรงมากกว่าแนวแผ่นะครับ สาเหตุก็เพราะว่ามันไม่สิ้นเปลืองกระถางนั่นเองนะ วันนี้จะพามาดูพี่น้องครับระหว่าง แผ่ออกด้านข้างและแนวดิ่งครับ อันไหนมันดูดีกว่ากันพี่น้อง เดี๋ยวจะพามาดูครับพี่น้องครับชวนชมรากตะขาบนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ รากตะขาบ ที่รากมันแผ่ออกด้านข้างพี่น้องวันนี้จะ หยิบยกเฟอร์รารี่นั่งแท่นมาให้ดูพี่น้องครับนะ ต้นนี้พี่น้องครับรากมันแผ่ออกนะครับ จากกระถางสิบสองนิ้วพี่น้องครับตอนนี้ก็อยากจะแน่นกระถางหน่อยนะครับ แล้ววันนี้จะถอนขึ้นมา ถอนขึ้นมาดูหน่อยพี่น้องครับอาจจะเปลี่ยนดินหรือจะ เอาไปแขวน ก็ต้องขอเช็ครากมันก่อนพี่น้องนะครับ นี่ครับ มันแผ่ออกด้านข้างพี่น้อง นะครับ กระถางสิบสองนิ้วพี่น้องครับมันก็จะเล็กเกินไปสำหรับไม้ต้นนี้นะครับพี่น้อง ฝนก็ตกไม่หยุดพี่น้องครับ ขนาดใช้โฟมรองก้นกระถาง ยกกระถางขึ้นมายังหนักเลยพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เฟอร์รารี่ต้นนี้พี่น้องครับ เป็นรากแผ่ออกมานิดนึงนะครับพี่น้องครับ ผมจะถอนขึ้นไปแขวนไว้นะครับพี่น้อง เนื่องจากว่า มันมี ร่องรอยของรากเน่าเป็นบางเส้นนะครับ ก็เลยจะต้องถอนแล้วเอาไปล้างรากให้สะอาดเอาไปแขวนไว้ก่อนนะครับเป็นการพักฟื้นไม้นั่นเองนะครับพี่น้อง เฟอร์รารี่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันพี่น้องครับ ว่ามันควรจะแขวน จริงหรือเปล่านะครับ นี่นะครับพี่น้อง ครับผมพี่น้องครับผมก็ไปล้างมาเรียบร้อยพี่น้องนะครับ มีร่องรอยรากเน่าแล้วพี่น้องนะครับรากเน่าแล้ว จริงๆว่าจะถอนหลายวันแล้วพี่น้องไม้ต้นนี้นะครับ ก็มีร่องรอยรากเน่านิดนึงพี่น้องนะครับ เดี๋ยวจะจัดการใหม่พี่น้องครับ อันนี้ก็เป็นแนวราก ออกมารอบข้างนะครับพี่น้องครับไม่ได้ตรงดิ่งมานะครับ แต่รากมันสวยอยู่พี่น้องนะครับ ชวนชมต้นนี้พี่น้องครับจะต้องใช้กระมังเลยนะครับ เอาใหญ่ๆเลยพี่น้องนะครับอย่างกระมังดำพี่น้องครับที่ผม ถืออยู่นี้พี่น้องนะครับนี่ ถ้าอยากให้สวยพี่น้องครับนี่เห็นไหมเหลือช่องนิดเดียวพี่น้องครับ จะเหลือช่องนิดเดียว ครับ ต้องใช้กระมังต้องใช้กระถางใหญ่ๆเลยพี่น้องนะครับ จริงๆกระมังดำนี่ก็ปลูกได้พี่น้อง เราแค่เอาไปเจาะรูระบายน้ำนะครับก็ปลูกชวนชมได้เหมือนกันนะครับ ชวนชมรากตะขาบเฟอร์รารี่ต้นนี้พี่น้องครับ ผมก็จะเอาไปแขวนไว้เพื่อแต่งรากใหม่นะครับ เวลาปลูกก็จะบังคับ ให้มันไปตรงๆนะครับ จะหุบรากเขาเข้าไปหน่อยพี่น้องนะครับจะหุบรากเข้าไปหน่อยนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะสิ้นเปลืองกระถางนะครับพี่น้อง ให้รากเขาแนวตรงสูงไปแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีให้ดูแบบชัดๆเลย ราก แนวตรงดิ่งแบบนี้นะครับพี่น้องครับ จะไม่เหมือนกันกับต้นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาให้พี่น้อง เอฟ ซี ดูกันนะครับ มันต่างกันนะครับพี่น้องครับ แต่ความสวยเหมือนกันพี่น้องครับนะ แนว แนวนอน ออกแบนออก ขอบกระถางแบบนี้ อาจจะดูสวยงามกว่าด้วยซ้ำนะครับเพียงแต่ว่ามันต้องใช้กระถางที่ใหญ่ขึ้นนะครับพี่น้อง ส่วนแนวดิ่งตรงแบบนี้พี่น้องครับ ก็สวยไปอีกแบบ แต่ข้อดีคือประหยัดกระถางได้นั่นเองนะครับพี่น้องเดี๋ยวไปดูกันพี่น้องครับนะ ครับผมพี่น้องครับ <coughs> ต้นเมื่อกี้พี่น้องเฟอร์รารี่ก็เอาไปแขวนไว้นะครับเอาไปแขวนไว้รอแต่งรากพี่น้องนะครับผม ส่วนอีกต้นหนึ่งพี่น้องครับ เป็นรากตะขาบนะครับนั่งแท่นเหมือนกันนะครับแต่รากจะไม่เหมือนกันกับต้น เฟอร์รารี่ต้นนั้นนะครับพี่น้อง รากต้นนี้พี่น้องครับ จะอยู่ในแนวดิ่งเลยนะครับนี่ ก็มือซ้ายสั่นพี่น้องครับเมื่อกี้ไปล้างไม้มานะครับเวลาจับไม้ล้างต้องจับแบบนี้พี่น้อง ฉีดล้างนะครับไม่ได้แขวนไว้ นี่ครับ ตัวนี้รากแนวดิ่งเลยนะครับพี่น้องครับ อันนี้เราบังคับง่ายแล้วพี่น้องนะครับนี่ อยู่ที่ว่าเราจะเอารากมันไว้สูงแค่ไหนนะครับรากก็ประมาณคืบหนึ่งของผมเลยนะครับพี่น้อง ถ้าผมต้องการรากพวกนี้ไว้นะครับ <coughs> ผมจะต้องหา กระถางแล้วก็ปั้นดินให้เป็นรูปภูเขาไว้นะครับ ให้มันสูงๆแบบนี้พี่น้องนะครับแล้วก็บังคับรากให้มันติดดินที่เราปั้นลงมาเรื่อยๆนะครับ ให้มันอยู่แบบนี้เลยพี่น้อง ก็ชวนชมต้นนี้พี่น้องครับ มันก็เป็นชวนชมนั่งแท่นไว้นะครับ ก็ไว้ให้พี่น้อง เอฟ ซี นั่นแหละพี่น้องนะครับ ความตั้งใจนะครับจะทำไม้ต้นนี้เพื่อ ผสมเกสรเอาฝักเอาเมล็ดมันนะครับมาเพาะ เอาไว้แจกพี่น้องเรานะครับ เพราะว่าเป็นไม้ ผมซื้อพันธุ์มันมาพี่น้องนะครับผมซื้อพันธุ์มันมา เขานั่งแท่นให้พี่น้องต้นเล็กๆนะครับผมซื้อมา ตอนนั้นสี่ร้อยพี่น้องนะครับสี่ร้อยบาท กิ่งเดียวพี่น้องครับกิ่งเดียวนะครับ <coughs> ผมก็มา ขยายพันธุ์มันนะ จะให้ดูรากมันพี่น้องครับ นะครับ รากเขาจะตรงดิ่งเลยพี่น้อง ไม่แผ่ออกด้านข้างนะครับจะไม่แผ่ออกด้านข้างนะครับจะตรงดิ่งเลย นี่นะครับ ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งพี่น้องนะครับเพียงแต่ว่า ชวนชมแบบนี้พี่น้องครับนะ มันประหยัดกระถางได้นะครับพี่น้อง ประหยัดกระถางได้นะครับ ต้นเมื่อกี้พี่น้องครับใช้สิบสองนิ้วดูเล็กไปนะครับดูเล็กไป มาดูต้นนี้พี่น้องครับนี่ ผมจะเทียบ กระถางสิบสองนิ้วให้ดูนะครับพี่น้อง นี่นะครับเห็นไหม มันยังปลูกได้นะพี่น้องครับยังปลูกได้นะครับ เวลาปลูกแล้วก็ยกขึ้นสูงแบบนี้พี่น้องครับนี่ ไม่ได้ปลูกแบบนี้นะครับเขาไม่ได้ปลูกแบบนี้พี่น้องนะครับ แต่เราจะยกมันขึ้นมาแบบนี้นะครับ สูงๆเลยพี่น้อง ต้นนี้ดูแล้วนะครับพี่น้องครับเวลาจะปลูกก็แค่ตัดปลายออกนิดนึง แต่งรากฝอยเส้นเล็กๆนี่ที่ที่มัน มันออกมาแบบนี้นี่เล็กๆก็ตัดทิ้งไปพี่น้องครับ เราจะได้แต่เส้นยาวๆแบบนี้เลยพี่น้องนี่นะครับ เวลาปลูกก็แค่ตัดปลายออกนิดเดียวเองพี่น้องครับไม้ต้นนี้นะครับนี่ รากสวยจริงๆนะครับรากสวยมากพี่น้องนะครับ <coughs> ต้นนี้พี่น้องครับเวลาเราจะปลูกถ้าเรามีกระถางใหญ่เหมือนที่ผมบอกไป ระดับกระมังนู่นแหละนะครับ หรือสามสิบเซนขึ้นไปพี่น้องครับนะ เราต้องการ รากแผ่ออกแบบนี้ก็ได้พี่น้องนะครับเราจะทำให้มันแผ่ออกก็ได้พี่น้องครับ นี่ งัดออกมางัดออกมาเลยนะครับ ดึงออก นี่อย่างนี้ก็ได้พี่น้องเราจะทำแบบไหนก็ได้นะครับพี่น้องครับสำหรับรากตะขาบทรงนี้นะครับ เราจะปลูกแบบนี้ก็ได้ให้มันตรงดิ่งแบบนี้ก็ได้พี่น้องนะครับ หรือจะเอาออกแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นราก ต้นเมื่อกี้พี่น้องครับ มันก็จะ ปลูกทรงนี้ยากหน่อยเพราะว่า เพราะว่ามันมันได้แผ่ออกมาแบบนี้แล้วนะครับพี่น้องครับ มันก็ยากต่อการหุบเข้าไปอีกนะครับ แต่ความสวยก็ สวยเหมือนกันพี่น้องครับต่างกันแค่ กระถางนั่นเองนะครับมันประหยัดกระถางได้แค่นั้นเองนะครับ แต่ถามว่าสวยไหมสวยหมดพี่น้องครับรากตะขาบนะครับ เพียงแต่ เพียงแต่ว่ามันใช้เวลาเกินไปนะพี่น้อง ต้นนี้พี่น้องครับนี่ เป็นปีแล้วพี่น้อง ครับไม่ใช่ว่าห้าเดือนหกเดือนนะครับพี่น้องครับเป็นปีแล้วสองปีแล้วนะครับไม้ต้นนี้ สองสามปีหรือเปล่าผมก็จำไม่ได้นะครับ ปีเดียวนี่น้อยไปนะครับ เพราะว่ากว่าจะได้มันนะ แบบนี้แหละพี่น้องครับ ก็ไม้ตัวนี้ก็รอนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็รอก่อนนะครับ เดี๋ยวอีก มีเวลาก็จะแต่งแล้วเอาลงปลูกเลยนะครับเพราะว่าหนาวจะเข้ามาแล้วพี่น้อง จะเร่งทำ เร่งปลูกเร่งทำดอกนะครับ เผื่อจะได้ดอกเยอะๆพี่น้องครับจะได้เขี่ยเกสรนะครับ ก็รอนะครับพี่น้องก็รอก่อนนะครับ มันเร่งไม่ได้พี่น้องนะครับแต่ไม้นี้นะครับพี่น้องครับยังไงก็ต้อง ก็จะทำไว้ให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับตามที่บอกไป นะครับผม สำหรับรากตะขาบนะครับพี่น้องครับ สวยไปคนละแบบนะ เพียงแต่ว่ามันประหยัดกระถางได้กว่ากันแค่นั้นเองนะครับพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องครับ พามาดูรากตะขาบกันนะครับ และมาดูความสวยนะครับมันต่างกันแค่ไหนนะครับ จริงๆมันก็ไม่ต่างกันหรอกแต่มันประหยัดกระถางได้แค่นั้นเองนะครับพี่น้อง ปลูกรากตะขาบนะครับ ไม้ต้นเล็กๆผมปลูกเสร็จหมดแล้วพี่น้องเมื่อคืนนะครับผมไล่ปลูกหมดแล้ว เอาไว้ทำรากตะขาบพี่น้องนะครับ ส่วนที่ทำก่อนหน้านี้พี่น้องครับ ดอกก็มาเต็มแล้วพี่น้องเยอะแยะเลยนะครับ ยักษ์ญี่ปุ่นผสมฮอลแลนด์นะ ดอกใหญ่ดีพี่น้องครับ ไปดูเกสรแล้วโอเคเลย นะครับ ว่าจะลองเขี่ยเกสรดูพี่น้องนะครับผม <coughs> นี่ครับนะก็ลาก่อนพี่น้องครับ ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องนะครับผม ครับ แอบร้านชายมาทำคลิปนะครับพี่น้อง ลาไปก่อนครับผมนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ